นี่เมย์ฉันขอร้องล่ะช่วยเลิกตามฉันมาสักทีได้ไหม
เฮ้ยซีนก็แกเป็นเพื่อนรักของฉันน่ะแกนัดบอร์ดทั้งทีอ่ะฉันก็ต้องไปช่วยแกสแกนหน่อยป่ะ เฮ้ยนี่ คุณขับเครื่องบินเป็นไหม
นี่เจ๊ อยากให้ผมไปรบไปสู้สงครามเวียดนามหรือยังไงอ่ะถึงจะได้ขับเครื่องบินเป็นเนี่ยโอ้ผมไม่ได้มาสมัครเพื่อไปเป็นนักรบนะครับโอ้อะไรของเจ๊เนี่ยนี่มันนัดบอร์ดครับนัดบอร์ดนัดดูบอร์ดนะครับ
คนนี้ไม่ผ่าน นี่ฉันจะบอกอะไรให้นะว่าความฝันของเพื่อนฉันเนี่ยก็คือได้แต่งงานกับนักบินใหญ่
อ๋อก็นี่หมายความว่า นี่ ถ้าผมอยากแต่งงานกับเพื่อนคุณผมก็ต้องไปซื้อเครื่องบินมาขับใช่ไหมโอ้ตุยแล้ว ถ้างั้นคุณช่วยบอกผมหน่อยดิว่าจะเอาเครื่องบิน F-35 หรือ Boeing 373 373 ดีฮะบอกมาหน่อย
นี่ซินผู้ชายแบบเนี้ยมันก็เก่งแต่ปากแค่นั้นแหละนี่แกอย่าลืมสิว่าความฝันของแกคืออะไรอ่ะไป รู้แบบเพื่อน
ไม่อ่ะฉันไม่ไป จริงๆแล้วทุกวันนี้ฉันก็ไม่ขออะไรมากหรอกฉันขอแค่ขับรถไถเป็นก็พอแล้ว
รถไถผมขับเป็นครับโอ้รถไถนี่ผมถนัดมากเลยนะผมเนี่ยสามารถใช้มือข้างเดียวเนี่ยไถไถไถได้ตลอดเวลาเลยครับ
และที่สำคัญคือขอแค่เขาเป็นคนดีมีน้ำใจแล้วก็ชอบช่วยเหลือคนอื่น
โอ้โหนั่นมันผมชัดๆเลยครับผมเนี่ยนะชอบช่วยเหลือคนอื่นมากเลยครับโอ้ผมนี่นะเวลาผมว่างๆนะผมเนี่ยชอบไปออกไปติดป้ายโฆษณาตามซอกตามซอยทุกวันเลยครับผมโอ้โดยเฉพาะคนแถวเนี้ยนะแถวนี้นะเขาเนี่ยอยากจะเข้ามาหาผมมากเลยครับเพื่อมาตอบแทนนะครับแต่ผมก็ปฏิเสธไปนะครับโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมบอกไปไม่เป็นไรเพราะว่าผมทำด้วยความเต็มใจอะไรประมาณนี้ครับ <laughs> ครับ
อ๋อเหรอคะงั้นฉันขอถามอะไรคุณหน่อยหลังจากที่คุณแต่งงานไปแล้วอ่ะคุณจะยอมยกเงินเดือนให้เพื่อนฉันคนนี้ดูแลไหม
โอ้เรื่องแค่นี้เองได้เลยสิครับไม่มีอาหารปลา <laughs> ไม่มีปัญหา
ดีจังเลยอ่ะ
แล้วในอนาคตอ่ะคุณจะดูแลพ่อแม่ของเพื่อนฉันด้วยหรือเปล่า
โอ้มันเป็นสิ่งที่แน่นอนอยู่แล้วครับดูแลครับ
แล้วคุณจะดูแลเพื่อนของเขาอีกด้วยหรือเปล่า
โอ้ยอมครับยอมสิ เอ๊ะเดี๋ยวนะ แล้วทำไมผมต้องดูแลคุณด้วยอ่ะ
เอ้าคุณก็ลองคิดดูนะในตลอด 20 ปีที่ผ่านมาเนี่ยใครกันที่คอยอยู่เคียงข้างเขาหัวเราะไปกับเขาร้องไห้ไปกับเขาไปห้องน้ำก็ไปด้วยกันกับเขาก็ฉันเนี่ยแหละแล้วใครกันล่ะที่คอยเฝ้าดูแลไม่ให้คนดีๆอย่างเขาโดนคนอื่นเขาหลอกโดนคนอื่นเขารังแกก็เป็นฉันคนนี้เนี่ยแหละดังนั้นอ่ะนายก็ควรดูแลฉันถูกปะ
แต่ว่า
นี่เมย์ในอนาคตแกเองก็ต้องแต่งงานเหมือนกันนะไว้ถึงตอนนั้นก็ให้ผัวแกดูแลแกก็ได้นี่
นี่หน้าตาอย่างฉันเนี่ยนะจะมีผัวแกนี่เงียบไปเลย นี่ฉันยังมีอีกหนึ่งคำถามคุณมีบ้านหรือเปล่า
มีครับ บ้านเดี่ยว3ห้องนอนครับ ห้องหนึ่งมีไว้สำหรับผมและซีนนะครับ อีกห้องหนึ่งมีไว้สำหรับเสด็จพ่อและเสด็จแม่ของผมครับ และห้องสุดท้ายอีกห้องหนึ่งมีไว้สำหรับลูกของเราสองคนนะครับ
อุ้ยแค่มีบ้านก็พอแล้วค่ะ
ไม่พอมันจะพอได้ยังไงอะแค่3ห้องนอนก็แบ่งกันครบแล้วป่ะแล้วฉันจะไปอยู่ไหนไม่สนอะถ้าคุณจะแต่งงานกับเพื่อนของฉันอย่างน้อยๆอะคุณก็ต้องมี4ห้องนอนป่ะ ถ้างั้นฉันนอนห้องรับแขกก็ได้ โอ้ยซิน
ปล่อยฉันนะที่แท้แกก็ไม่อยากให้ฉันแต่งงานนี่เองแกอยากให้ฉันอยู่เป็นโสดแบบแกตลอดไปหรือไงฮะ ฉันไม่เอาด้วยหรอก
ไปกันเถอะที่รักเดี๋ยวพี่พาไปดูรถไถ
เดี๋ยวก่อนสิซินฉันหวังดีกับแกจริงๆนะ อย่ามาเสียใจทีหลังแล้วกัน น้องคะกับข้าวที่เหลือข้างบนอ่ะช่วยห่อให้ด้วยนะคะ